ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ มาตามแนวทางของปู่กระเบื้องแตกฝากพี่น้อง FC ที่รอคอยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ที่รอคอยแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะว่าปู่สิมีแนวทางฝากตอนพี่น้องตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะนมัสการค่ะปู่
นมัสการค่ะปู
เจริญพรนะเจริญพร
นมัสการครับปู่
ค่ะมาหาปู่รอบค่ำๆค่ะ
เดี๋ยวทำบัตรแล้วยังบ่มาเป็นเสียงเศร้าๆอยู่นี่นะ
ค่ะ มาหอดเสือหิวเลยปู่ ตำหมักแตงเลย
ออกมาเบิ่ง ไปหลายที่หลายหม่องแล้วมันเนาะ
ค่ะปู่
ครับ
ก็ถามไปก็คือเก่านะมันก็สิว่าตัวเก่าเก่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผม
ผู้ใดสนใจก็เอา ก็บ่
นะครับ
นั่น ก็สิมีเลข ต้น ต้องงวด
ค่ะ
อ๋อครับผม
กับเลข กลางงวด
อ๋อครับผม ต้นหัวเท่ากันหมดนะปู่เนาะ
ต้นงวดคือข่อยบอกไปนะ
ค่ะ
หมายเลขบัญชีข่อย
หมายเลขบัญชีปู่เนาะค่ะเนาะเอาตัวท้ายมันบ่ค่ะปู่
ตัวหน้าทั้งหน้า
เอาตัวข้างหน้าเนาะ
ตัวข้างหน้า
ตัวข้างหน้า
แต่ก็มา สองสามมื้อมากก็นี่ ขึ้นก้อนนี่ก็นิมิตได้ตัวเก่าเลยล่ะ
ค่ะนิมิตเป็นไหนปู่
อ๋อ
มีก็ขึ้นมาเป็นตัวนั่นล่ะ
ขึ้นเป็นตัวเล่นบ่ค่ะ
อ๋อ
วันที่ออกเลขเล่ามันบ่ออกมันสิออกเลขไทย
มันสิออกเลขไทยทำสันปู่คืองวดว่าหันแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
โอ้เสียดายอยู่ดิ เสียดายตัว
นี่
308เฮาซื้อเลขเล่าเลขห้าน้อยอันไว้เนาะปู่เนาะ
นั่นนะ
อันนี้ก็รักเดียวใจเดียวให้ดิ23กับ23แล้วเด้
เสียงกุกกักกัน ขึ้นว่าเด็กมือนั่นแหละ0102
เลขถูกบ่คะปู่
บอกว่าแม่นเด็กนิมิตนะ
เลขนิมิต
วันที่เป็นเลขเก้านะ
โอ้ เลขนิมิต102
แม่น คือบอกจังหาน้อยเขาเจ้าพร้อมเขาเจ้าก็ซื้อ นี่เป็นหาน้อยมันเป็นเลขเก้านั่น
ต่องวดนี่สิแม่น020เนาะปู่เนาะ
แม่น
ต่องวด
อันนี้เลข สมาธิบอกเพื่อน
ค่ะ
อ๋อ
เลขสมาธิบอกคือว่าเลขสิออกบัญชีธนาคารเลยเหรอ
อ๋อ เลขบัญชีนำ
นั่นละ
โอ้
ตัวหน้า
ตัวหน้ามัน
ตัวหน้า
<coughs> ก็มา ต่อมากลางวันนี่ก็มีเด็กก็มาได้แม่ เขาพาไปเบิ่งเลขเด้
โอ้ครับ
ไปเบิ่งเลขที่ต่อไม่แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนนะคะเนาะเป็นเลข
เลขฝันอันนี้เลขฝัน
โอ้
เลขฝันเด้
เลขฝันแม่ตะเคียนเนาะ
ว่าเลขฝันกับเขา <laughs> มันเลขฝัน
ค่ะ
เลขฝันเขาเลยตอนที่ เลขฝันนี่เลขฝันนี่คือได้936
936
ฝัน
ทะเบียนรถพรพารวยเต็มๆเลยปู่
วันนี้ก็เด็กล่างมันก็มาพร้อมกัน76
อ๋อ
76ตัวเดียว เนี่ยเท่านี้เลขฝัน เลขนิมิตตัวนึงเรียกว่าเขียนเลขนิมิต
เออนิมิตเนี่ย
เลขนิมิต102
อ๋อนิมิตปู่ เลขนิมิต
102นี่เราเลขบทนี้มันจะมีแค่สองคู่นี่
อ๋อครับ
ตัวนี้012นี่ มันก็เป็นตัวเดียวกันกับตัวนั้น
อื
มันแค่เป็นเปลี่ยน แค่ลักนั่นสิเนาะลักร้อยกันสิเนาะ
ครับผม
020 020ตั้งแต่นั่งสมาธิองค์เย็นในป่านี่เพราะว่าเด็กตัวเก่าแหละเพราะว่าอยู่
อืม
พูดไปแล้วบ่
บ่ไปนั่งทั้งที่ทั้งหลังกุฏิทั้งชั่วโมงนึง คนใหญ่ๆเขาเรียกว่า เลขตัวเก่าน่ะ
อืม
เลขตัวเก่าคือเลขตัวปล่อยไปแล้วนะเลขตัวเก่า
ตัวเก่าได้ละปู่76นี่บ่
นี่แหละตัวเก่าทุกนี่แหละที่บอก
ซุ่มที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยเนาะปู่เนาะ
เลขตัวเก่า
ตอนปู่นิมิตไปเบิ่งอยู่ขอนแม่ตะเคียนนี่
ก็เห็นเป็นตัวนี่แหละเนาะ
เห็นเป็นตัวเลขเล่นบ่ปู่
แม่นบ่ได้ว่าตีปัญหาเลย
ค่ะ
พอได้แล้วเขาก็ เห็นเลขแล้วก็พาไปแห่หึบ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 ไป
อืม
คือเป็นบุญนี่นะ ก็เลยไปแห่เขา
ค่ะ
มันคืองวดมันออกกัน35วันนั้นน่ะ
ค่ะ
ได้เลขแล้วก็เลยไปแห่เขาคือกันเขาออก35วันนั้น แห่ไปเขา
โอ้ย
บ่ได้ฟ้อนหยังหรอกแต่แห่ยังคนเขาไป
<laughs> สิว่า ดีอยู่บ่เนาะปู่เนาะได้ไปแห่ห่วมแห่ก็ได้
แห่เขา มา ปล่อยไปแล้วก็มาฝันดีแล้วฝันว่า เขาของมาให้เต็มรถนึงก็ได้ขึ้นเป็นนางทับเทิงรถถึงแล้ว
อืม
นางเต็งไว้นะทั้งดอกไม้ทั้งของทั้งแนวเสียบพวกเสียผ้าพวกนี้
อืม
เต็มรถว่าไม่ดีนะ บ่เปลี่ยนดอกมันจังไดก็บ่เปลี่ยนเลขเพราะว่ามันได้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ที่ว่าอยู่แล้ว
คิดว่าอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
ระหว่างสองคู่นี่ล่ะเลขบน
ค่ะ
กับตองวดกับเลขฝันกับเลขนิมิต
อืม
กันบอกนิมิตก็ออกเลขฝัน
ค่ะ
สองอย่าง
อ๋อครับผม
มันเป็นจังซั่นตัว ตัวใดก็เป็น
ผู้ส่วนเลขอันวิ่งเรียกเขาจะถามมาหลายคนอยู่
วิ่งก็ให้วิ่งหกล่าง
วิ่งหกล่าง
วิ่งหกล่างบน วิ่งสองเนี่ยวันนี้วิ่งสอง
บนเลื่อนไปวิ่งสองเนาะ
วิ่งสองเพราะว่ากับสามมันกับหกมันก็มีคือกันเนาะเด็กวิ่งเนาะ
โอ้ครับ
หกก็มันก็มีกันเด็กบนเลยเจ้าก็มันเขาก็วิ่งสอง สองนี่ขันมา มันก็คืออยู่ไทยเลยสอง
สองคันมาคืออยู่ท้ายอันบ่ปู่
แม่นขันมาคืออยู่ไทยอยู่ทั้งหา อยู่ไทยเลยนะ ตามนี้นี่บ่เคยกลับเลย <coughs> แล้วก็บ่ไปต้องซื้อ ล้างอีกเสียด้วยซื้อแต่บนอย่างเดียวบนคือเป็นบนที่เก่านะ
ค่ะ
คือเป็นล่างที่เก่า บ่เคย
บน หกล่างสอง
อันนี้ตัดออกมันก็ตัด02หรอ36ตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
ตัด
ถ้าเฮาสิแยกออกเป็นสองตัวเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นเก้าอย่าเอามาแกมได้เก้านี่
เก้านี่เอาไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวบ่ต้องเอามาเป็นหกเด้
ค่ะสิเป็น36
บ่36อย่างเดียวบ่เป็น39นะ
ค่ะ
มันบ่ได้จากเล่นก็เอาไปหามันออกมาเนาะ แล้วก็มันใจซั่นเนาะ
เออหามันผิดพลาดเนาะปู่เนาะ
น้ำเป็นน้ำปูเนาะบอก
อาจเป็นไปได้นะปู่เนาะ
เป็นได้ต่อข่อยก็มั่นใจว่าบ่เป็น
โอ้ครับผม
แต่ว่าคันผู้ใดบ่มั่นใจก็ซื้อตามนั่นล่ะ
ค่ะ
ตามนั้น
ฮ้อนคือกันเด้งวดที่แล้วนี่ปู่วางไหนวางสั่นเลยเด้ปู่
นั่นล่ะ
เอาคือกันเลยเด้รักเดียวใจเดียวคือกัน
มันได้กันเนาะ
วันนี้ก็สินำบัก36นี่แหละเนาะปู่เนาะ
36กับ02
กับ02 ส่วนเลขล่างนี่ก็คือ76เน้นๆเลยเนาะปู่
ก็เน้นล่ะมันตัวแดงเลย
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่ปู่
ก็เดี๋ยวไปมันก็เห็นแดงแล้วเนาะอยู่ต่อใหม่เนาะ แต่ว่า36 936บ่แดง
936บ่แดง
บ่แดงแต่ว่าออกมีสิทธิ์ออกอะไรเขาบ่เห็นตัว แต่ว่าตัวเลขที่มีนี่มันก็เห็นเป็นตัวสุดท้ายก็เห็นแดงแดงเหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้าย
เห็นอยู่ต่อตะเคียนเฮาเนี่ยติต้นตะเคียนเนี่ยติปู่
มันก็กกตะเคียนเนี่ยแต่มันยามมื้อคืนมันก็จักมันอยู่นั่นเนี่ยเขาก็พาไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มันเคยศักดิ์สิทธิ์เด้เขาวางสิเนาะ
ค่ะ
เคยบอกเลขถึงเด้อเขาบอกสิเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเขา
ค่ะ
ไปเพื่อนฮอดเดี๋ยวไปไม่เห็นแล้วเลข76ก่อนหมู่
แดงกิ้งครึ่งแล้วเหรอติปู่
แดงครึ่ง เดี๋ยวเลข36ไปเดี๋ยวไปทางเทิงไปเห็นเลขตัวนี้กว่านี่ 936
936ค่ะพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งเอาข้อยก็เห็นตามนี้เนาะข้อยก็บอกตามนี้
ค่ะปู่
บ่ได้เหนือจากนี้ไปนะ
ค่ะแต่อยากแบ่งปันเนาะปู่เนาะผู้ใดมักก็ค่อยซื้อค่ะ
บ่ซื้อเป็นแนวทาง
ค่ะ เป็นแนวทาง
เพราะมันข่อยบอกเห็นข่อยบอกว่านี่ทุ่มบ่ทุ่มบ่แม่นเด้ ย่ำเสียเงินมานี่มาว่าให้ข่อยบ่ได้เด้
ค่ะ พิจารณาก่อนเนาะปู่เนาะก่อนลงทุน
ลงทุน เงินทุกบาททุกสลึงเงินหมู่เจ้าเด้
ค่ะ
บ่แม่นเงินข่อยเด้ สิลงเอาลงเอาบ่แม่นเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ พิจารณาก่อนนะปู่เนาะ
เดี๋ยวทุ่มบ่เอาหางวิดรวยบ่แม่นเด้
ค่ะ
ครับ
ของวาสนามีก็บ่ได้เด้
ค่ะ
มีวาสนามันก็ได้เอง มันฝันเกี่ยวเอง
ครับผม
ฮะ
เห็นบ่เลขปู่ออก
ซื้ออยู่บ่ ฮะ
98 แหม ปู่บอกน้อย
น้อย
98 998
ถือข้างน้อยปู่ 98
นี่บ่เลขปู่ ปู่กระเบื้องกันห้าน้อยน่ะ
ก็บอกกัน
มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ปู่บอก 51 มันออก 50 มาปู่
05
505
อ๋อ
คันบ่ซื้อก็คือบ่ถืกเลยไปเพียงผู้รวยบ่ได้ซื้อ
98 นะ
ซื้อบน 50 บาท ซื้อล่าง 10 บาท
มันออกบนมันบ่
ออกล่าง ออกล่างออกบน
บนนะ
บน
บนยังว่าข่อยยังว่าบนยังว่า ข่อยยังว่าบ่เลขบน
เจ้าย้ายแม่
มันบอกถึงฮอดฮานอยฮอดเลขคู่มื้อเด้ มัน 3 มื้อ 4 มื้อเรียงกันเลยเด้
ค่ะ
ผู้ใดมีวาสนาก็บอกแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งแค่นั้นเลขข่อย
ค่ะ
เลขปู่เข้าบนเนาะฮานอยเนาะ เลขปู่
เอาก็ดีใจนำผู้ถือฮานอยของปู่เด้อ มื้อนี้ก็ได้
เนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างบุญผู้ใดมาพอดีท่วมจังหวะพอดีเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ บัดคุณแม่มื้อวานนี้คือบ่โทรแน่มื้อนี้ มื้อวานนี้โทรเอาเด้ บัดมื้อนี้บ่โทรมาเด้
มื้อวานนี้ก็บอกเขาเจ้า 03 ก็ขึ้นแต้มหนึ่งเด้อ อันมันก็เป็น 04 มันก็ออก 04
ค่ะ เพราะว่าปู่บอกขึ้นแต้มลงแต้ม
นั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็บอกคู่มื้อมันสิบ่ตรงมาได้บ่เลขอันนี้
ค่ะ
บ่มันเลขที่ว่าเลขใหญ่นะ มันก็เลขรายวัน
ค่ะ เลขรายวัน รวยรายวันไหนนะปู่
นั่นล่ะ ก็บอกตรงไรก็มีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ตรง
อาจารย์สินำฮอดวัดมันยากเนาะปู่เนาะ
ยากอีก หลายครูบาอาจารย์ก็สิว่าผมบอกแต่เลขมั่วสิว่าอีก
ผู้ใดนำปู่สิถูกนะ
ค่ะ เอา วันนี้ก็สิสรุปตัวเลขเนาะปู่เนาะ ปู่ก็สิได้ไปพักผ่อนกะ ตัวแดงจึ่งครึ่งนี่คือสิเป็นเลขล่างเนาะปู่เนาะ
แม่น
76 เนาะค่ะ แดงจึ่งครึ่งอยู่ต่อตะเคียนเฮานี่เนาะ ย่าตะเคียนเฮานี่เนาะปู่ ค่ะ ส่วนเลขนิมิตเลขฝันก็สิเป็น 936 แล้วก็ 102 เนาะปู่เนาะ ปู่ว่า 9 นี่บ่ต้องเอาใส่ยามเฮาซื้อสองตัวนี่ ปู่ว่ามัก 36 ก็เอา 36 เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ท่านตัวเนาะปู่เนาะ
แม่
ค่ะ ส่วนปู่บอกต่องวดเฮาก็เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ 020 ค่ะ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าไล่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
มีโอกาสออกได้เด้
ค่ะ มีโอกาสออกได้ค่ะ
เพราะว่ามันเคยเป็น
ค่ะ มันนี่สิจึ้งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
วันนั้นเขาบอกนั่นเนาะ 85 เด้อ เลขหมายเลขบัญชีก็ออก 85 อีกเด้
โอ้ ขากล้อง พี่แหม่มต้องเอาขากล้องมาทางนี้ เออ คือ ย้ำ ค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้เนาะค่ะ มาคุยกับปู่รอบปู่ทำวัตรแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ปู่ค่ะ
เจริญพร เจริญพร
สาธุค่ะ
ไปเว้าจังหันเลขน้อยสิไปพุ่นเด้
ค่ะ
จะเอาออกไป
จึงแล้ว
ค่ะ
โทรมาขอทหารว่าไปแห้งเยอะไปเมื่อเช้านี่ เปิดเบิ่งแม่นดี
โทรมารุ่นบ่ได้ทำวัตรเลยเด้อเนาะปู่จักหน่อย
แม่นอยู่
ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ ก็เป็นแนวทางดีๆ
ค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ งวดนี้ก็ปู่ก็ให้เป็นแนวทางแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง จวดจาดเนาะค่ะ จับเสี่ยงลอตเตอรี่เนาะค่ะ ก็ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง แอดก็สิหาคลิปเด็ดๆ ดีๆ มาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ